สวัสดีครับสวัสดีสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมรันพนมไพรก็จะมาให้แนวทางชุดเลขวิ่ง วี ไอ พี นะครับ รอบที่แล้วถ้าใครได้ติดตามรับชมรับฟังทางช่องรันพนมไพรนะครับผมก็จะให้เลขวิ่ง วี ไอ พี นะครับผมให้วิ่งบนเก้านะครับก็เข้าสองเก้าเก้าสองตรงๆนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกเก้านี้ก็มาลุ้นกันนะครับว่าเลขวิ่ง วี ไอ พี จะเข้าอีกหรือเปล่านะครับก็ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางเท่านั้น ก็แสดงความยินดีกับเพื่อนสมาชิกนะครับสายด่วนฝั่งโขงเข้าสามวันติดแล้วนะครับ ถ้าใครได้ดูคลิปก็จะเห็นนะครับ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้วันพุธ สายด่วนฝั่งโขงก็ได้อีกแน่นอนครับ ก็มาดูกันครับเลขวิ่ง วี ไอ พี สิบหกกุมภาพันธ์หกเก้าของอาจารย์รันพนมไพรมีตัวไหนบ้างมาดูครับเห็นนะครับ ให้วิ่งบนหกนะครับ สิบหกกุมภาพันธ์หกเก้านะครับให้วิ่งบนหก ให้หกสองตัวเดียวนะครับให้ก่อนใครนะครับ ทุกอย่างเป็นสูตรคำนวณนะครับตัวเลขออกปุ๊บเราก็สามารถทำงวดต่อไปได้เลยนะครับ ก็ทุกอย่างก็เป็นแค่แนวทางนะครับ ก็ชอบก็ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับทุกอย่างเราให้แนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านนำไปซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ ดูนะครับ แล้วก็ วิ่งล่างศูนย์นะครับ ให้หกศูนย์ตัวเดียวนะครับวิ่งล่างศูนย์ให้หกศูนย์ตัวเดียวนะครับ ส่วนเมื่อ ว่าวันที่สองนะครับ นะครับ ผมให้เก้าเจ็ดศูนย์สองนะครับแล้วก็เจ็ดศูนย์สองนะครับ ก็ออกเจ็ดศูนย์ตรงๆนะครับ ท่านสมาชิก ก็โชคดีไปนะครับ สายด่วนฝั่งโขงนะครับ สามวันติดแล้วนะครับถ้าใครได้ดูคลิปก็จะเห็นนะครับ ดูเลขวิ่ง วี ไอ พี นะครับก็แคปหน้าจอไว้เลยนะครับเลขวิ่ง วี ไอ พี หกกุมภาพันธ์หกเก้านะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ แชร์แบ่งปันกันออกไปนะครับเลขวิ่ง วี ไอ พี มาแล้วนะครับรอบที่แล้วให้วิ่งบนเก้านะครับออกสองเก้า เลขวิ่งของอาจารย์รันมนภัยก็ยังแม่นเหมือนเดิมนะครับ ส่วน แคปหน้าจอไว้ก่อนเลยครับแคปหน้าจอไว้ครับ หน้าจอไว้ครับ ให้ต่องวดเลยนะครับ ของแท้ไม่ต้องรอนะครับ ให้ต่องวดเลย ส่วนเลขลับมีที่มานะครับเห็นไหมครับ ให้สองเก้าตัวเดียวนะครับเห็นไหมครับ อ่าออกเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งหกสองเก้านะครับก็ ไม่ธรรมดานะครับ ให้ตัวเลขมีร้อยตัวให้ตัวเดียวถูกตรงๆอย่างนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับ ไม่ต้องกลับด้วยนะครับ ใครซื้อลอตเตอรี่ไว้ก็ ถ้าใครซื้อเป็นหกสองเก้าก็ลุ้นรางวัลที่หนึ่งเลยนะครับรอบที่แล้วเลยนะครับ ถ้าใคร อยากได้แนวทางดีอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องรันพนมไพรนะครับ เดี๋ยว รอแนวทางดีๆ ก็จะนำมาฝากเพื่อนสมาชิกและ เอฟ ซี ทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากชุด เลขวิ่ง วี ไอ พี ของอาจารย์รันพนมไพรไว้แค่นี้ครับส่วนสายด่วนฝั่งโขงเดี๋ยวพรุ่งนี้ลงให้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับขอทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆมีโชคร่วมกันนะครับ ใครกดไลค์กดแชร์ก็ขอให้ ร่ำให้รวยขอให้ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่ที่หนึ่งเลยนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนครับสำหรับวันนี้ ฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ